เอาเตรียมนั่งลง เดี๋ยวแป๊บนึงพนมมือนิ่งๆยืนนิ่งๆเอาเร็วหันหน้ามาหน้า เขาจะเก็บภาพก่อนหลับตาพนมมือ หลับตาพนมมือแป๊บเดียวครับเร็วๆพนมมือหลับตา หลับตาแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวทนหน่อยครับอะไรก็แล้วแต่ให้เราทนแป๊บหนึ่งนะครับ ทนนะเอาใจนิ่งๆเหมือนเรานั่งสมาธิที่อาจารย์บอกนะครับนิ่งๆนะครับ ไม่คุยกันหลับตาเร็ว นิ่งๆครับเปรมขาชิดขาชิดส้นเท้าชิดปลายเท้าเปิดเล็กน้อยหน้ามองตรงพนมมือ อยู่หน้าอก ดอกบัวตูมหลับตานิ่งๆทำใจนิ่งๆเหมือนนั่งสมาธิครับ เออเดี๋ยวเดินตามครับ นิ่งๆหลับตาครับหลับตาไม่เปิดตา ตาก็เสร็จแล้ว เอาทั้งหมด เตรียมนั่ง ต่อไป ต่อไป นั่งคุกเข่าบูชาพระรัตนตรัย แป๊บหนึ่งนะครับทนหน่อยนะครับเสร็จแล้วตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินกลับแล้วพนมมือ ตั้งกายตรง ตั้งกายเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับยืดตัวตรงๆ ยืดตรงๆทนหน่อยแป๊บเดียวครับ บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันว่าอะระหังสัมมาศูนย์เจ็ดสอง กราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม กราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพนมมือเป็นสังฆังนะมามิกราบ สังโฆที่พึ่งของเรา ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบนับหนึ่งสอง กราบ กราบ ร่วมตั้งจิต ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับซึ่งกันและกันนะครับสาธุ เอาเดี๋ยวเตรียมแปรแถวนะครับ โยเอากลับไปเก็บที่เดิม เตรียมแปรแถวเดินกลับไปนะครับ ใครเดินไม่ไหวก็ขึ้นรถโยม
รถอยู่ข้างหน้า
เหมือนกันเลย เอารถโยมคนไหนวะ